จิตดี ศรีดีโพสต์แล้ว หลังย้ายฟ้าผ่าไปอยู่กับพุทธ อภิวรรณที่ช่อง 8 ล่าสุดทางด้านผู้ประกาศข่าวสาวจิตดี ศรีดีเคลื่อนไหว หลังได้กลับมานั่งอ่านข่าวคู่กับพุทธ อภิวรรณในรอบ 2 ปี เป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ทางด้านพุทธ อภิวรรณได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายข่าวและผู้ประกาศข่าวโดยกุมบังเหียนข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ทั้งหมดซึ่งกระแสรายการลุยชนข่าวตอนนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวและต่อมาทางด้านพุทธ อภิวรรณเปิดตัวไอซ์สารวัตรเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 8 หลังลาออกจากช่องอมรินทร์และเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาทางด้านณัฐวุฒิที่โด่งดังมาจากการตามข่าวคดีน้องชมพู่ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีทางด้านแฟนคลับถามหาหลังไม่ได้เห็นกันนานภายหลังได้ทราบว่าณัฐวุฒิย้ายตามพุทธ อภิวรรณไปช่อง 8 ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งงานนี้หลายคนก็จับตามองว่าจะมีใครย้ายไปอีกหรือไม่ล่าสุดจิตดี ศรีดีผู้ประกาศข่าวคู่หูของพุทธ อภิวรรณย้ายตามพุทธ อภิวรรณไปช่อง 8 อีกคนโดยหนุ่มพุทธเปิดตัวจิตดี ศรีดีเมื่อคืนนี้เป็นครั้งแรกกลางรายการลุยชนข่าวโดยจะพบกับจิตดี ศรีดีได้ในรายการข่าวใหญ่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 น.ถึง 13 น.และในวันเสาร์อาทิตย์เวลา 10 น.30 น.ถึง 12 น.30 น.และทางด้านจิตดี ศรีดีเคลื่อนไหวหลังได้กลับมาเจอพุทธ อภิวรรณในรอบ 2 ปีโดยทางด้านจิตดี ศรีดีได้ออกมาโพสต์ข้อความกลางอินสตาแกรมเอาไว้ว่ากลับมาในรอบ 2 ปีกว่าๆกับคุณพุทธช่อง 8 4 มิถุนายน 66